แร่ธาตุตัวหนึ่งที่เราจะได้จากการทานผักก็คือเรื่องของโพแทสเซียม ถ้าคุณทานผักผิดต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนาน โพแทสเซียมในเลือดคุณก็มีโอกาสสะสมสูงขึ้น คุณจะทานผักนะคะได้ หลายท่านเนี่ยก็คิดว่า เอ้ย พอเราป่วยแล้วเราอยากจะเป็นคนสุขภาพดีทานผักเข้าไปเยอะๆนะคะ ยิ่งผักสดเนี่ย โอ้โห มีมาเป็นกะละมังกะละมังเลยบางบ้านนะ ชอบกินผักมาก แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะคะ สำหรับโรคไตระยะสี่ ระยะห้าเนี่ย ต้องคุมการทานผักนะคะ ต้องคุมการทานผักด้วย เพราะมันจะมีกลุ่มแร่ธาตุตัวหนึ่งที่เราจะได้จากการทานผักก็คือเรื่องของโพแทสเซียม ถ้าคุณทานผักผิดต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนาน โพแทสเซียมในเลือดคุณก็มีโอกาสสะสมสูงขึ้น ส่งผลให้มีอาการเป็นตะคริว หรือเหนื่อยหอบอ่อนแรง กล้ามเนื้ออ่อนแรงจนไปถึงหัวใจเต้นผิดปกติ คำว่าหัวใจเต้นผิดปกติเนี่ยมันจะมีทั้งหัวใจเต้นผิดจังหวะ หัวใจเต้นเร็วไปช้าไป อันนี้เรียกว่าผิดปกติทั้งหมดนะคะ ดังนั้นมันเราไม่รู้ว่ามันจะไปออกที่อาการไหนอย่างไร แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่มีการทานยาประจำนะคะ ไขมันความดันเบาหวานนะคะ แล้วคุณยังไม่เคยรู้ค่าไต คุณต้องตรวจค่าไตนะคะ เพราะบางทีเนี่ยตรวจมาอีกทีแล้วคุณจะเจอว่าคุณอาจจะเป็นไตเสื่อมในระยะสี่ต้นก็เป็นไปได้นะคะ หรืออยู่ในระยะ สาม บี ก็เป็นไปได้ ไม่ว่าคุณจะส่วนสูงเท่าไหร่ก็ตามนะ คุณจะทานผักได้ สามทัพพีนะคะ ต่อวัน ดังนั้นหมายความว่าคุณกินข้าว สาม มื้อเนี่ย คุณจะต้องมีผักอย่างน้อย หนึ่งทัพพีถ้าอยากจะดีขึ้นแนะนำทานผักลวกหรือผักต้มนะคะ อย่าทานผักสด เพราะถ้าคุณทานผักสดอาจจะส่งผลให้โพแทสเซียมในค่าเลือดของคุณสูงได้ เพราะคุณอาจจะไม่แน่ใจว่าผักที่คุณกินอยู่นั้นเนี่ยโพแทสเซียมสูงกลางต่ำ ทางที่ดีคือต้มลวกก่อนทานเสมอนะคะ ใครที่ดูแลผู้ป่วยโรคไต ใครที่ทำอาหาร ใครที่มีคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าคุณลุงคุณป้าแนะนำให้ลวกผักทุกเคสนะคะ ก่อนทานเลิกทานผักสดได้แล้วนะคะ เพราะว่าผักสดในผู้สูงอายุมีโพแทสเซียมสูง และใครที่มีความดันไขมันอยู่ด้วย มีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะแล้วคุณยังคงทานผักสดอยู่ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่ทราบ